สวัสดีครับ พบกับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มกราคม 2567 สำหรับประเด็นที่น่าสนใจไปรับชมครับ วันที่ 22 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางปปดานวลช่วย ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ประเภทร่วมใจแก้จน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ผ่านทาง Facebook Fanpage โดยมีนางสาวราณีอิตรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการ สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดอง เป็นประธานการประชุม วันที่ 22 และ 23 มกราคม 2567 สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางณัตยาธรรมรัตน์นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมบูรณาการตรวจแรงงานในสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจสอบการใช้แรงงาน ต่างด้าวผิดกฎหมาย การบังคับใช้แรงงาน การค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องของกระทรวงแรงงาน โดยเข้าตรวจสถานประกอบกิจการจำนวน 6 แห่ง ผลการตรวจไม่พบการใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย วันที่ 23 มกราคม 2567 เวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมอบหมายให้กลุ่มงานความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน จัดกิจกรรมอบรมหลักสูตรทบทวนและการประยุกต์ใช้กฎหมาย ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี 2567 ให้กับนายจ้างและลูกจ้างเป็นการสร้างความตระหนักและสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมทั้งเสริมสร้างให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยในการทำงานอย่างยั่งยืน โดยมีนายมรุตพงษ์คงเขียวเป็นวิทยากร บรรยายให้ความรู้ผ่านระบบออนไลน์แอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้นจำนวน 110 คน และในวันเดียวกันเวลา 8:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกฤตกรเทพกูลเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลของกระทรวงมหาดไทย ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายสมภพ สมิตสิริ รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุม และในวันเดียวกันเวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัทวรรณสังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนอาสาสมัครแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำเดือนมกราคม 2567 ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้ได้ประชาสัมพันธ์กิจกรรมคัดเลือกบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ประจำปี 2567 และตอบข้อซักถามของอาสาสมัครแรงงานเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายอัชวินปุจฉาการ แรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ คณะทำงานโครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีระบบบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปีงบประมาณ 2567 ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าตรวจประเมินณบริษัทสำหรับการเข้าร่วมโครงการเป็นปีที่ 1 และนำเสนอผลงานณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อตรวจประเมินและพิจารณาให้คะแนนแก่สถานประกอบกิจการรวมทั้งหมด 3 แห่ง วันที่ 24 มกราคม 2567 เวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยมีนางโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกันเวลา 14 นาฬิกาสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ประจำเดือนมกราคม 2567 ผ่านระบบวีดิทัศน์ทางไกลจากห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลชั้น 5 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยมีนางโสภาเกียรตินิรชาอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกันเวลา 13 นาฬิกาสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราชมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ดำเนินการบูรณาการร่วมกับผู้แทนจากสาธารณสุขอำเภอขนอมผู้แทนจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชดำเนินการตามนโยบายค้นหาผู้เสพยาเสพติดโดยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดของลูกจ้างจำนวน1แห่งเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการมีระบบการจัดการปัญหาด้านยาเสพติดในกลุ่มผู้ใช้แรงงานให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด และในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายกิตกรเทพกูลเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมรับฟังการอบรมแนวทางการประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ 4.0 ผ่านทาง YouTube สำนักงานกพร.โดยมีนางอารีพันธ์เจริญสุข รองเลขาธิการกพร.เป็นประธานในพิธีเปิดอบรม และในวันเดียวกันเวลา 10:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับติดตามผลการดำเนินงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ 4 ประจำปี 2567 โดยมีพลเอกวิชาญสารีกพันธ์รองผอ.รมน.จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม และเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครศรีธรรมราช ณ ห้องประชุมศรีวิชัยศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อติดตามความก้าวหน้าและดำเนินการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ โดยมีนายกจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานการประชุม วันที่ 25 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเรื่องสิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พุทธศักราช 2545 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมฟอร์จูน โรงแรมแกรนด์ฟอร์จูน นครศรีธรรมราช โดยมีนายไตรรัตน์ชัยรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกันเวลา 9:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนางปปดานวลช่วยนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมหารือระดมความร่วมมือกับหัวหน้าส่วนราชการ คณะทำงานโครงการชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน ในตำบลแพร่ระบาดยาเสพติดสูงสุด 100 ตำบล ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ศาลากลางบ้าน หมู่ที่ 2 ตำบลนาทราย อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ เลขาธิการปปส.เป็นประธานการประชุม และในวันเดียวกันเวลา 13:30 น.สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting โดยมีนางวัชรีมากหวานผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานการประชุม วันที่ 26 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นายนพดลจิตบรรจง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายมรุตพงษ์คงเขียว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสุกัญญารำพึงนิต นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมรับฟังชี้แจง การใช้แดชบอร์ด รายงานสารสนเทศประสบอันตรายจากการทำงาน และข้อมูลการขึ้นทะเบียนเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Cloud Meeting โดยมีนายสมพศกวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม การให้บริการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ตรวจสอบความถูกต้องของสัญญาจ้างเพื่อให้เป็นไปตามแบบสัญญาจ้างลูกจ้างในงานประมงทะเล ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องการออกหนังสือคนประจำเรือ ตามกฎหมายว่าด้วยการประมงพุทธศักราช 2565 โดยตรวจสอบเอกสารและสัมภาษณ์แรงงานต่างด้าว โดยใช้แบบตรวจคัดกรองเบื้องต้นการบังคับใช้แรงงานหรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานของกระทรวงแรงงานแบบรบ.1 มีสถานประกอบกิจการจำนวน 15 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 53 คน เป็นสัญชาติเมียนมา 51 คน และสัญชาติกัมพูชา 2 คน การให้บริการของสำนักงาน ลูกจ้างมายื่นคำร้องเพื่อขอรับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับเงินค่าจ้างจำนวน 1 ราย พนักงานตรวจแรงงานดำเนินการวินิจฉัยให้ลูกจ้างได้รับเงินตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เป็นเงินค่าชดเชยจำนวน 8,500 บาท และออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินค่าจ้างจำนวน 30,000 บาท
สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช คสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณครับ